สวัสดีจ้าพี่น้อง เจาะมาหอดจอดถึงแล้ว ไปแวะนั่นแวะนี่มาหอดนี่บ่ายสาม
ที่ไหนลงมาอีกบ่
อือ
ไม่ลงมาอีกบ่ตอนไหน
อืม ขึ้นไปกินข้าวกันลงมา เอาไปนี่แหละ ยังก็
หน้ายื้อเด้อจ้ะ
ไป
ไปยังไง
ไปเดิน เดินบันได
คุณท่านไหน บ่ได้เรียก
บันไดเลื่อน
บ่ได้อัน อุ้ยได้อยู่เป็นของแบบนี้ มาหาหนูไม่ได้อุ้ยเลย
บรรยากาศดีเด้อนี่
อ่อนแน่
ฮ้อน
อุ้ยน่ารถอันนั้นนั่นแหละ รถรถนี่แหละ
รถเฮา
อืม
อ๋อรถเฮาอันนี้
ไม่ได้ใช่ไหม
ไปเลย เสียงเจ้าแจ้ว เนาะจริงๆมาหอดนี่แตะบ่ายสองแล้วพี่น้องแต่ว่าไปแวะ นั่นแวะนี่ซื้อของซื้อของกลับมาหอดนี่บ่ายสาม
เอาลูกซ้ายไปใส่
ไปนั่งแบบไปนั่งแบบ
สวัสดีค่ะ คิดถึงจังเลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ สวัสดีจ้าอุ้ย
คิดถึงจังเลย
เสียงเจ้าแจ้ว
มากอดหน่อยกอดหน่อย
เสียคืองามแท้
ไม่ว่ากินแหนมแล้วเลย
ไหนแม่
อุ้ย
โซเสียโซเสีย
สวยไง สวยมากเลยกำลังถ่ายกันอยู่
งามขนาด บอก
เหรอ เออ พวกแม่ดูแลลูก ตัวนี้นะ
ไปแวะจริงๆมาหอดนี่แตะบ่ายสองแล้วแม่
เรารำคาญผมไม่ไม่ถูกตื่นให้
ไปแวะนั่นแวะนี่
เลยสั่ง
โอ้
อ๋อเอาใส่
สวัสดีจ้า ไป เต็มห้องลูกชาย
สวัสดี
อ้าวอ้าวอ้าวสวัสดี
ไปแล้วข้าวเปลี่ยนไปเลย
แม่มาแม่ มาเลยผู้ใดผู้ใดใส่เสื้อมาเลย
ใส่เสื้อว่าจะเพิ่นตัว
สิได้ครบสุดดี
เปลี่ยนเลยเปลี่ยน
อ่าหนึ่งสอง
เอ้ย
เอ๊
นะเดียวนะแต่ละคนแบบว่า
น้องปลาหัวบ่
เออ
มาแม่
ปามเขามาลูก เอากินเขาลูกกินเขาลูกไปเขาไป
ไป ไปไปไปหาเปลี่ยนนะคะเสื้อ
ไปเลย
แต่ว่าจะกินกินเขากินเขา
แม่ ไปเอา หาจานประเทศตะบะฮุงเขา
นี่นี่แหละ
เอ็นดี้
เนี่ยเดใส่กันไหนบอก
เบิร์ดแล้วจานเบิร์ดแล้ว
ในรถต้น
มันร้านเดียวกันบ่แม่
นี่เด้นี่สวยน้ำนี่ก็
ร้านเดียวกัน
ร้านเดียวกันล่ะ
แม่ลูก
โอ้
นี่เด
ย
เอา
มันกินเขามันกิน
เอาแซ่แป้งเอาแซ่แป้งมันเละมันดี
อีลาเอานี่ไป
มามามา
เอาใส่หน่อยใส่น้ำ
เอาใส่น้ำสิแม่นงกำลังรอดู
น้ำขิงก็ได้มาก
แม่นงรอดูอยู่
น้ำขิงคือว่าจะมา
น้ำทิ้ง ย่านบ่มีหม่องอยู่ก็เลยบ่ให้เพิ่นมา
อ๋อ เขาก็ให้เขาอยู่ในสตูดิโอ
ย่านหิวนอน
อ๋อ
แม่นย่านเพิ่นหิวนอนแม่
ใคร
น้องน้ำขิง
ลา อ๋อน้ำขิง
น้ำขิงเหรออ๋อ
แม่น ยังหน่อยย่านเพิ่นหิวนอน
อืม
แมนอยู่ล่ะ
กว่าสิเลิกก็สิดึกเนาะ
แล้วเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วตีสอง
ค่อยผอมลงไป
บ่น่าจะประมาณห้าทุ่มนี่ล่ะ
ที่คอยหอม
ไม่หรอกอ๋อเข้าไปทำ
ดัดฟัน ดัดฟัน
สวยมาไม่น่าเอ๊ะทำไมเปลี่ยนวะแม่
ดัดฟัน
แม่ดัดไม่นึกว่านึกนึกว่าน้องปา
นึกว่า
หน้าเปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนใช่ไหม
แม่อยากผอมใช่ไหมอยากผอมใช่ไหมก็ไปดัดฟัน
ไม่ได้คิดว่าพ่อยได้ที่แรก
มันขึ้นมาแล้วมันอยู่บ้านนะ
ไปดัดฟันก็พร้อมไปอีก
กลับมาบ้านนะไม่ขึ้นน้ำหนักขึ้นแล้วก็วันสองโล
โอ้ยได้กินบ่ต้องมื้อนี้
นี่ขนาดขึ้นสองโลแล้วเด้
ขึ้นเลยเหรอ
เออเฉยๆเลย
มันลงเยอะแม่มันลงห้าโลหนุน
เหรอ
ลงห้าโลมันกินข้าวไม่ได้
วันนี้ไผ่ถาไผ่เบอร์นี่ว่าพี่กับน้องนี่เขาก็เถียงในวัน คือกันครับวันเนาะ
แม่ส่งมาสักลูก
น้องสูง
ปานไปพลอยคือกันเลยวัน
น้องสูงก็
เขาว่าอันเอื้อยกับน้องมาได้ตอนแรกๆมาเจอกัน
เออ
บางวันตอนนี้
เขาก็ไปตีจะอีหยังดอกไทยรูปเลยว่าหนึ่งบ่หนึ่งบ่
ไม่
แม่กับลูกพี่
สองบ่สามกดก็จะ คนรับตารับ
ที่เปิดเอานี่จังสิล่ะนี่ตอนนี้ฮะ
เอากินแม่ที่ได้ ไปกันนั่น
นี่นะ เฮ้ย
เดี๋ยวจังค่อยไป
เอาไฟเราสงสัย
เขาอันนี้จักโมงแม่
เสียปีตายบอกว่าเอากล่องล้างไปทางคุณ
เวิง เอาผักมากินนะเถิบมาพี่
เอานี่นะ เขาว่าที่ล่ะ
นี่พี่น้อง
เต็มจอ
ยังยัง
เออ
นั่นน่ะแม่
เขาบอกว่าเวลาเซลฟี่ต้องให้คนหนาหน่อยๆไปอยู่ข้างหน้ามันยังบอหนาบาน
แม่น อืม
สองคนหน้าบ้านแน่นอน
อืม
เต็มจอ
กินแห้งมีไหมเนี่ย
น่ารักนี่ดูมูอยู่ข้างหลังบ่เห็นเลย
เผ็ด
แล้ว
เฮ้ยขอดูหน่อย
แห้งไหมวะ
น่ารักอารมณ์สตอรี่เลยนะ
กล้องหน้าคือแจ้งแต่กล้องหลังคือ
เอา คอย
คือผี
โอ้ย
คอยก็หันหน้าไปสิ
แจ้ง กล้องหน้าแจ้งแจ้ง มากล้องหลังก็คือผีแต่
โอ้ตัวนี้ได้อยู่ตัวนี้
เฮ้ยน้องกว่าหัว
แม่ดีกว่า
ว่าคอยเอาอีหลาเขาควรหนูเราต้องหัวสว่าง
ถ่ายรูปก็บ่ให้นับไปคนหนึ่งสองสามนี่คนยืนหนึ่ง
น้ำปลาปะ
เอาเดี๋ยวที่เผิน
คนเอาคนเอา
ไม่น้ำปลาปะเนี่ย
แบบเนี้ย
อะไร
น้ำปลา
แล้วแล้ว
ก็คือ หมอกับฟูฟูแต่นอนตื่นขึ้นแล้วก็มาถ่ายรูป
ไม่บ้างเหรอด้วย
เออคอยยังคักตัว
ข้างหลังมาข้างหลัง
ลองมันดู
พูดกับมันก็ต้องไปสระผมไม่ตุ๊กเสื้อไปโดนอะไร
ไม่น้ำปลา
มีบ่ข้างหลัง
มา
เอาอีกแล้ว
เฮ้ยไปพิงอะไรมาเปื้อนหมดเลย
เมื่อไหร่อีกอ่ะ
จะไปรู้เหรอ
แม่เพื่อนอะไรอีกอ่ะ
มันแบบนี่ไงคราบดำๆอะไรเนี่ย
ลง
นี่เด้
เออนี่ไง
ดำดำมันติด
โอ้ ย
โอ้ยนี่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 
เป็นเลขห้า
ฝาผนังนี่
เป็นไอ้นี่เสื้อชั้นในรอยเสื้อชั้นใน
บ่แมนมันบ่แมน
อ้าวเหรอ
แต่เสื้อชั้นในออกนี่
มันเป็นหวย
เลขหก
เลขห้าไหนไม่จะ
เลขหก
จริงเหรอ
ดูไหม
เลขห้าว่าเอ้ย
แปด เลขแปด
จะให้ดู
ตายแล้ว
เลขห้า
วงกลมไอ้นี่อะไรอ่ะ
จะให้ดู
หวยออกแน่เลย
เดี๋ยวจะให้ดู
เลขเก้าห้า
เดี๋ยวซื้อเลย
เลขเก้าไงห้องบางหลา
บ่แปดมันเป็นเลขแปดนั่น
เอาเก้าแปด
โอ้ ยอาแค่เลยซื้อหวยล้านมาเดินเกลือวงเบิกเงินถอนเงินมาได้
นี่
นี่ก็บ่ได้นี่ก็บ่ได้
เอาแม่ทำไมมันเปื้อนเยอะจังอ่ะ
อัน
สามพันหรือสี่พันนี่
อ๋อ
อันนี้ฝัน
แม่
ฝันแต่ว่าซื้อหวยไทยบ่ครบ
เมื่อกี้นอนทับอันนี้หรือเปล่า
หมู่ละทักมาพอดี
อันนี้ไม่ใช่ไปพิงอะไรสักอย่าง
เราไปซื้อหวยลาวถึงหวยลาวเศร้าบาท
พิงอะไรแม่ก็ไม่ได้พิงอะไรเนี่ย
<laughs> บ่เคยซื้อหวยลาวตั้งเทื่อไปซื้อเมื่อวานนี้
ซื้อมานั่ง
ถึงเศร้าบาท
พิงอันนี้อ่ะ
ไม่ใช่
หกเจ็ดเหรอ
ไอ้พ้อยแม่แม่
ทำมันเถอะ
มันเป็นคราบเหมือนคราบไอ้นั่นน่ะ
หกเจ็ดบ่
แม่ค่ะ
อ๋อ
แม่นบ่
อะไรสักอย่าง
เพิ่นฝันล่ะหวยไทยเพิ่นละพลาด
ไม่ได้พิงอะไรเลยนะเนี่ย
ไม่จะดูให้อย่าพึ่ง
ได้สามมูผู้ได้สาม
อืม
อ๋อรู้แล้วไอ้นี่เสื้อชั้น
ตัวเลย เจ้าเจ้า
อืม
ในมันอะมันออกมา
ได้สามตัวตรง
เหงื่อ
แม่เสื้อชั้นในแม่ต้องสี
แต่นั้น
นี่
อืม
ขาว
ไงไม่มีเหงื่อมันวงกลมเนี่ยเหงื่อมันออกมา
ลาอีหลาไปไปเฮ็ดหยังมาหนาคือเศร้าเป็นสิวบอกไอ้เนี่ย
โดน เหงื่อเหงื่อ
แม่แม่แล้วก็ปิดนอนที่นอนแบบไหน
หน้าปากเป็นสิวอะไรน่ะได้หยังลูกเอามาให้ไอ้
เหงื่อเหงื่อ อ่า
เอาแล้วทำยังไงวะ
ใส่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวซักออก
เนี่ย ไม่ไม่
นอนไม่ไม่
เหงื่อจะลาย
มันโดนอะไรอ่ะ
เป็นฮอร์โมน
เหงื่อจะลาย
มันแล้วมันแล้วแต่คนเลยแม่
แม่นฮอร์โมนของใครของมัน
หนูไม่มันเป็นอย่างหนูมันเป็นมาเป็นอย่าง
แม่น บางคนก็ใส่ครีมตัวนี้ถืกบางคนก็ใส่ตัวนี้บ่
โอ้โห
แม่
ถืกแม่น
เสื้อ
ของของโรงพยาบาลอ่ะ
ไม่แม่ยัง ผิวหน้าแล้วก็ฮอร์โมนของคนแต่ละ
เอาหนังมึงเนี่ย
แม่น
คน
มึงหนังออกมา
แม่น
ของโรงพยาบาล
แม่
เออ
อ่ะ
ว้าว
ยังหนักเฮีย
บักลาอาบน้ำแห้งแท้
สาดสักขา
อย่าสาดออกมาเปียกลูก
มันล่างห้องน้ำมั้ง
บ่ต้องเฮ็ดหาเนี่ยมากันของน้ำแล้วบ่ให้มันออกประสาทออกมา
อ๋อ โอ้ยเฮากับลองดังดังเนาะ
เผ็ดมากเลยอ่ะ
มึงแม่มันเปียก
ทำไมไม่ไม่ไม่ทำไมเขาต้องทำข้างล่างอันนั้น
แม่นเผ็ดเผ็ด
ตำ
มันไม่ใช่เขาต้องทำข้างบนไอ้ที่กั้น
อะไร
หึ
น้ำน่ะแหม
ไม่ใช่
เออ
ตำจุจุ
ตำจุจุ
ใครเข้ามาใส่ข้างล่างเขาใส่ประตูผีเสื้อเห็นไหมนาง
ใส่ผิดด้านไงเอาเอาเอาข้างเอาข้างเอาข้างล่างขึ้นข้างบนแล้วข้างบนลงข้างล่าง
ใช่เขาใส่ผิดด้านจริงๆมันต้องอยู่ข้างบน ใช่เอาข้างบนลงข้างล่างน่ะนะเสื้อเนี่ย
ไม่ต้องทำอันนี้ขึ้นมาอีกหน่อยก็
ตายแล้ว
ที่กันกัน
ไอแค่อันอันไอแค่ห้องนี้
ไม่เป็นไรหรอก
มันไม่ใครแน่นเลยแล้ว
นี่มันมันใหญ่กว่าอยู่โดมแล้วล่ะ
อันไหนแม่
โอ้ยใหญ่กว่าจนว่า
ห้องเนี่ย
อ๋ออะไร
เอาก็ใหญ่ทีแม่
ซ้ำสองห้องยูโดม
อืมมันตีห้องเลย
ห้องอยู่ล้มหน่อยกว่า
โอ้ยเอาจอดสองคนก็ยังเอาไปสองคนเอาไปสี่คน
สำหรับพี่น้องใส่คลิปนี้เขาก็ฝากไว้สำหรับคลิปหน้าพบกันใหม่จ้า
อ่ะยังไม่ได้คุยกับแม่แม่
ก็ไปคุยสิสง
อันนี้คือ